คู่หูคู่งาม
นี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมเจอแล้วเนี่ยนะคุณดินอยู่ตรงนี้นะ
นี่ตรงนี้อ่ะกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผม
นี่นี่นี่ไม่ค่อยเห็น
จะอยู่สัญลักษณ์พวกนี้จะอยู่บริเวณตรงกลาง
ตรงกลางอยู่
กึ่งกลางของใบลอตเตอรี่จะอยู่ประมาณใต้ QR code อะไรประมาณนี้ครับคุณผู้ชม
ใต้ QR code นี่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 มันมีสี่สัญลักษณ์
สี่สัญลักษณ์
ตรงนี้เลย
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรเนี่ยมะพร้าวปลาอะไรสักอย่างหนึ่งแตกเด็ดๆเลยที่มีแววว่าจะถูกอะไร
ต้องมีกบชโยกับผีน้อย
กบชัยโยกับผีน้อยผีน้อยหน้าตาเป็นไงอ่ะ
อันนี้ใบนี้เราถูกเราเก็บไว้ก่อนเราดีใจแล้ว
เอ้าไปเลยอันนี้ใช่ไหมคือแม่ค้าเคยทักคุณใช่ไหมว่า
ใช่
อ๋อใบมีใบนี้นะลูกแต่ใบนี้120นะ
แล้ว ราคาจะอัพขึ้นเยอะเลย
นั่นไงว่าแล้วเชียว
แล้วแบบแต่ว่าเราแบบเราอยากได้เราอยากถูกไงเหมือนเราเป็นการลงทุนเหมือนเราไปเช่าหน้าร้านแล้วเขาบอกว่าทำเลนี้มันแพงหน่อยนะลูกแต่มันขายดี ประมาณนั้นเราก็แบบ
อ๋อ
ก็ต้องลงทุนอ่ะเนาะ
คุณผู้ชมเอาพี่ๆกองสลากฟังไว้ด้วยเลยฮะอันนี้จะราคาจะเป็นพิเศษด้วยนะ
ใช่
โอ้โหดังนั้นเวลาถ้าซื้อทางเป็นสายดิจิตอลอาจจะดูลำบากนิดนึงถ้าแบบจะกดดู
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้จะลำบากแต่ถ้าไปซื้อทำแผง
ดีกว่า
อ่ะมันเริ่มมีเคสนะมีอะไรนะเดี๋ยวก็โอ้โหไม่น่าบอกเขาเลยเดี๋ยวก็แย่งกันซื้อกันใหญ่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ก็ไม่ถึงผมเอาบอกรอบเดียวนะเป็นผีน้อยให้กับกบชโยนะฮะไป
อบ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 
อบนะนี่คือเอามาแล้วครับมา
แต่อยากจะฝากนิดนึงพี่กองสลากขอใบที่ถูกให้เราหน่อย <laughs> ได้ไหม
เดี๋ยว นะครับเอาใส่หน้าไมค์มาแล้วคุณ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่บังออน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่บังออนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แม่บังออนจากจังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัดระยอง
จากจังหวัดระยองนะครับคุณแม่บังออนเป็นเกษตรกรหรือเปล่าต้องถามก่อน
ระยองฮิ
เป็น
เป็นนะครับปลูกต้นอะไรครับเนี่ย
ปลูกยางพารา
อ๋อเจ้าของสวนยางใช่ไหมครับ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับผลผลิตยางพาราปีที่ผ่านมา ดีไหมฮะ
ดีอยู่แต่ราคามันถูก
อ๋อราคาถูกเดี๋ยวผมฝากบอกรัฐบาลนะครับคุณแม่บังออนนะครับรัฐบาลฟังไว้ด้วยนะครับคุณแม่บังออนครับคุณแม่บังออนได้ใช้ผลิตภัณฑ์งามของเราหรือยัง
ยังไม่ได้ใช้เลย ยังไม่มีไอ้เครื่องพ่นฉีดเลยแบบมันเสีย
อ๋อของมันเสียอยู่อะไรอย่างนี้เหรอแต่ตอนนี้คือคุณแม่บังออนซื้อไปแล้วใช่ไหม
ซื้อมาแล้วได้มาวันอังคารน่ะ
ซื้อมา แต่เดี๋ยวจะลองใช้แน่นอนใช่ไหมครับคุณแม่
คุณแม่
ใช่
เราสามารถลาดโคนต้นได้นะคะใส่กระบวยรดน้ำลาดได้เลยนะแม่นะใช้อัตราส่วนของพืชรองก็ได้นะคะไม่มีที่ฉีดไม่เป็นไรแต่เราลาดได้นะ
อ๋อสวนยางนี่กี่ไร่ครับคุณแม่
20 ไร่
ว้าว
20 ไร่ให้แม่เดินคนเดียวก็น่าจะเหนื่อยนะผมว่า <laughs> นะอันนี้ก็เดี๋ยวให้ใครพ่นครับเนี่ยคือจ้างคนมาพ่นหรือคุณแม่จัดการเองเลย
จะใช้เองค่ะ
โอ้จะลุยเองโอ้เก่งจริงเลยนะฮะคุณแม่ครับวันนี้แข็งแรงเป็นคนเก่งแบบนี้วันนี้คุณแม่มาดูดวงนะพูดกันง่ายๆมาดูดวงกับคุณแม่หมอคุณแม่หมอกล้วยของเราเนี่ยมีเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมมีคำถามอะไรพิเศษไหม
เก่งจังเลย
อยากรู้อ่ะเมื่อไหร่จะถูกหวยอ่ะไปมูที่นู่นที่นี่มามันก็ไม่ถูกสักที
นี่ผมตั้งตบเข่าฉาดกันทั้งวันวันนี้ถูกไหมคุณแม่
แล้ววันนี้ถูกไหมเนี่ย
มันไม่เคยถูกหวยเลยอ่ะก็เลยอยากจะรู้ว่าเรามีดวงมีโชคไหมทำมาหากินอย่างเงี้ยเหรอแล้วเมื่อไหร่เราจะสบายกัน
โอ้โห คุณแม่เสียงลอย เสียงลอยเป็นผมเมื่อตอน4 โมงเมื่อกี้เลยคุณแม่เมื่อกี้เสียงอย่างนี้เลยผมก็อย่างนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวคุยกับแม่หมอกล้วยแล้วกันนะลองถามที่มีวิธีอะไรช่วยไหมอ่ะพี่กล้วยทักทายเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่บังออนหนูขอขมาก่อนนะเปิดดวงชะตาคุณแม่นะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณแม่อยากรู้เรื่องอะไรบ้างคะ ถูกหวยหนึ่ง
หวยหนึ่งเรื่องละ
รู้ว่าทำไมไม่มีโชคเลยเหรอไปมูที่นู่นที่นี่ใครก็ว่าที่นู่นที่นี่ก็ไปขอได้ก็ไปขอแล้วมันไม่เคยได้สักทีนึง
อืม อ๋อไปตามเขามาแล้วเหรอแม่
ก็ไม่เคยถูกหวยอ่ะ
อืม
หนูก็ไปขอมาเหมือนกันแม่เรื่องโชคลาภหนูก็ชอบเหมือนกันเนี่ย
<laughs> อืม นะ
แล้วยังเรื่องอื่นมีไหมแม่
แล้วก็เรื่องทำมาหากินเนี่ยทำยังไงมาไปทางไหนเราถึงจะให้มันได้ตังค์เยอะๆ
น่ะจะรวยงี้เนาะแม่เนาะง่ายๆเลย
ตัดยางไม่ไหวแล้วอายุต้อง50 กว่าแล้วเดินไม่ไหวแล้ว
อืมจะทำอะไรนอกจากจัดงานที่ตัดยางดีถึงจะ
มีลูกไหมคะแม่
มีค่ะ
แล้วตอนนี้แม่อยู่กินกับสามีภรรยาไหมเป็นฉันสามีภรรยาไหม
ใครเหรอ
แม่นั่นแหละหรือว่าอยู่แบบเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
อยู่กับสามีไหมฮะตอนนี้
อ่า
นี่คืออยู่ใช่ไหมครับคุณแม่
อยู่กับลูกชายแล้วก็อยู่ค่ะ
กับกิ๊ก
เฮ้ย ฮะ แม่หมอใช่
อยู่กับลูกชายลูกสาวอยู่
ลูกชายลูกสาวอ่ะ แม่หมอเหมือนจะเหมือนพี่กล้วยเหมือนจะอยากจะพูดอะไรสักอย่างนะคุณแม่เมื่อกี้ก็ผมเห็นเขา
แม่หนูถามนิดนึงคือหนูขอเปิดดวงชะตานะอันนี้เราไม่ได้มาขายแม่นะ
อืม
หนูถามนิดนึงแบบดวงชะตาของแม่เนี่ยเหมาะกับการอยู่คนเดียวมากเลยไม่เหมาะกับการหาผัวเป็นตัวเป็นตนเนี่ยหนูถามแม่นิดนึงว่าแม่ได้อยู่กินกับพ่อของลูกไหม
ไม่ได้อยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม่เหมาะสำหรับการเป็นกิ๊กอะไรแบบนี้เป็นกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเนี่ย
กูใช้คำว่า หมายถึง
ไปหาคนคุยได้ใช่
ไม่ได้คบจริงจังอย่างนี้เหรอ
แม่เหมาะกับการหาคนคุยแบบเราสบายใจที่ไหนเราคุยที่นั่นแต่ไม่เหมาะกับการแบบอยู่กินฉันสามีภรรยาเลยเพราะถ้ามีผู้ชายเข้ามาในชีวิตเมื่อไหร่นะคะดวงแม่จะตกต่ำเมื่อนั้น
อ๋อ อืม
คือต้องเหนื่อยมากเลยในการใช้ชีวิตเนี่ยเหมือนเราหาภาระเพิ่มอะถ้ามีผัวเมื่อไหร่อะ
หมายถึงเป็นมีเป็นโตเป็นตนนี้เนาะพูดภาษาบ้านๆเลย
ใช่ใช่ เนี่ยดวงแม่นะอันนี้แบบหนูตั้งแต่ถามทีมงานมาหนูก็แบบ ขอโทษแบบจะพูดยังไงดีนะแบบ
อ่าอ่า
เนาะเมื่อกี้เนาะแบบก็ไม่กล้าพูดแต่ว่าลองถามแม่ก่อนนะคะแต่ดวงโชคลาภของแม่เนี่ย
อืม
ดวงโชคลาภแม่มีน้อยมากส่วนมากแม่จะเป็นคนมีเสน่ห์แรงนะคะจะได้ความอุปถัมภ์จาก ฝ่ายตรงกันข้ามเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วหนูก็เลยทักแม่ว่าดวงแม่น่ะเหมาะกับการเป็นกิ๊กอะไรแบบพวกนี้มากเลย
อ่า อ่า
เหมาะกับการหาคนเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยคือดวงไม่คนเราไม่ได้ง่ายๆนะบุญภาวาสนาส่งนะคะคนเราแบบบางคนก็ไม่ได้เหนื่อยนะ
อ่า อ่า อืม
มีคนเลี้ยงมี
อุปถัมภ์อย่างนี้เหรอแม่
คนอุปถัมภ์นะคะไม่ได้ง่ายๆนะคนเราเนี่ยที่แบบนอนสบายแล้วมีคนเลี้ยงนะคะแต่แม่เขามีจริงๆแต่ดวงในแบบพื้นฐานของถูกหวยจะไปมูที่ไหนจะให้ถูกหวยคุณผู้ชมคะไม่มีเลย
อ๋อ อืม อืม
ดวงถูกหวยโชคลาภไม่มีเลยไม่ต้องไปมูไม่ต้องไปบนนะแม่น้อยมากถ้าแม่ไปขอพรทางในเรื่องของ
อืม
หาคนเลี้ยงนี่แหละ
เรื่องชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ
เรื่องชีวิต
ความรักเนี่ย
ขอความรัก
โอ้แม่แม่หัวเราะล่าเลยแม่
ที่
<laughs> ยัง
คืออะไรแม่
ใครก็จะมาเลี้ยงเราแก่แล้ว
น้อง
เอา ไม่แน่นะแม่นะ
คนสวยอะแม่คนสวยเขาอายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ใช่
แก่กันช้านะแม่
ใช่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 แม่
อืมแม่หัวเราะลั่นเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ต้องมีเรื่องนี้ต้องมีมูลเรื่องนี้ต้องมีมูล
มันต้องมี มูล แต่เราดูขอบเขตนิดนึงนะคะถ้าเรามีคนเลี้ยงอะไรเนี่ยเราต้องดูขอบเขตนิดนึงว่าเราทำไป
<laughs> อ่าอ่า อืม อืมอืม
ก้าวล้ำศีลเยอะเกินไปไหม
อ่า
ถ้าเราก้าวล้ำศีลข้อ3เยอะเกินไปใช่ผิดศีลน่ะ
หมายถึงผิดศีลเหรออันนี้พูดตรงๆอ่ะ
ชีวิตทุกอย่างมันก็แบบมันไม่ค่อยราบรื่นนะถ้าคนทำค้าขายมันไม่ค่อยรุ่งนะคะแต่ถ้าไม่เป็นเกษตรกรไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรเราดูต้องดูขอบเขตนะ
อืม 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 อืม
อันนี้คือไม่ได้สนับสนุนนะแม่นะแต่ถ้าแบบคนเรามาชอบโดยความเสน่หาเนาะ
อืม
ก็ไม่ติดหนูคิดว่านะคุณดินถูกไหม
อ่าก็ถ้าไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใค่รคือจะแบบ
ใช ใช่ค่ะใช่
จะเหมือนมีคนคุยจะมีกิ๊กกักกิ๊กกักกัน
ใช่ก็แล้วแต่ในสุดแล้วแต่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ขอให้ต่างคนต่าง โสดอย่างนี้ใช่ไหมผมพูดถูกใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ แบบหาคนโสด
และกิ๊กอ่ะที่จะให้มีเนี่ยเอาที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
แม่ชอบคนอ่อนกว่า
แม่เออแม่ชอบเอาแม่ชอบแบบไหน
แม่ชอบคนอ่อนกว่าในดวงชะตาแม่ชอบเด็ก
แม่ชอบเด็กเหรอ
แต่แม่เด็กต้องเลี้ยงมันนะ
เอ้า
ต้องเอาแบบเอาคนที่แบบมัน support เราได้หน่อย
เหรอ เหรอแม่ปกติชอบเด็กหรือผู้ใหญ่อะบอกได้ไหมแม่อันเนี้ยปกติเลย แม่
ยังไม่ชอบใครเลย
โอเค โอเค
เออยังไม่ชอบโอเค
โอเคโอเครู้เรื่อง
โอเค
พอแล้วเรื่องนี้เราพอแล้วคุณดินเรามาคุยดวงต่อไปดีกว่า
ให้ผมว่าเรื่องนี้สนุกนะ
นี่คุณดินหลอกถามเนี่ย
เอา เอาเมื่อกี้คุณแม่อาจจะอยากรู้ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ดีเมื่อกี้คุณบอกเขาไปยัง
เด็ก
เด็กดีกว่าเด็กเยอะไหมเด็กกว่าเยอะไหมอันนี้ถามเผื่อคุณแม่เลย
สักปีสองปีอย่างนี้แหละ
นะ
นั่นแน่เรื่องนี้แสดงว่า
คุณผู้ชม
ต้องมีแบบเล็งๆไว้ปะเนี่ยแม่ฮะ
คลิก
โอ้โห2 ปีเนาะ2 ปีก็ถือว่าเด็กกว่าแล้วนะ
อ่อนกว่าเราก็คือเด็กกว่าใช่ไหมนับตามวันเกิดอายุอะถ้าอ่อนกว่าต่อให้อ่อนเดือนอ่อนวันก็คืออ่อนอะ
อ่า นะ จะ10 ปี20 ปีถ้าคนมันปิ๊งปังกันก็ปิ๊งปังกันได้นะ
ถูกต้องไม่มีปัญหาโอเคค่ะดวงแม่แล้ว
นะครับ อ่ะ
อันเนี้ยหนูถามอีกนิดนึงดวงแม่น่าดูมากเลยนะแต่หนูจะถามไต่เรื่อยๆหนูไม่กล้าฟันดวงเพราะกลัวแบบ
ยังไงอ่ะ
กลัวมันจะแบบ
ละลาบละล้วงเกินเลยเหรออืม
ละลาบละล้วงเกินไปแม่เคยไปรับขันหรือไปสักอะไรไหม
ไม่อ่ะ
เคยไปรับขันเคยไปมูอะไรไหมที่แบบเกี่ยวกับต้องพาตัวเองไปทำอะไรสักอย่างมีไหม
ไม่อ่ะไม่เคยรับขันไม่เคยทำอะไร
อืม
แต่แม่มีขันอยู่ในตัวนะแม่ไปรับจากใครมาหรือเปล่าหรือแม่ไปเอาอะไรมาหรือเปล่าอันนี้หนูบอกเลยดวงแม่
อ้าว
มีเขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์คาถา
เหมือนแบบ
หรือว่ามีคาถาอะไรหรือเปล่าแม่บอกหนูหน่อยดิ
เหมือนของขลังอะไรเงี้ยเหรอพี่กล้วย
อยากให้แบบคนหลงอ่ะมีนะ ในพื้นดวงเขามีจริงๆ
แบบของเสริมเสน่ห์อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ มีบ้างไหมแม่บอกหนูสักนิดได้ไหม
ไม่เคยไปทำนะ
แต่มีไหมเหมือนคาถาอะไรพวกเนี้ยแบบทำให้ตัวเองมีเสน่ห์อะไรเนี้ยมันมีแบบมีไหม
ไม่มีเลยได้แต่สวดมนต์
อ๋อ
บทสวดอะสำคัญแม่บอกในรายการได้ไหมบอกคุณดินได้ไหมเนี่ยคุณดินอยากสวดอยู่เนี่ย
ได้ทำไมล่ะ อยากสวดเพิ่มเสน่ห์เหรอ
ใช่
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
มี ลองถามแม่ดูสิ
แม่มีเหรอครับ <laughs> ผมถามตรงๆเลย <laughs> ทำไม
สวดนิดนึงได้ไหมแม่
ก็สวดมนต์คาถาหลวงปู่สดน่ะ
สวด หลวงปู่สดเฮ้ย
ขอสวดให้หน่อยสวดให้หน่อย
แม่จะสวดได้เหรอแม่จะสามารถสวดโชว์ได้เหรอแม่สักหน่อยได้ไหมครับแม่
สวดได้
แต่เอาแล้วแต่แม่นะ ได้ไหม
คะ
แม่ลองสวดเป็นวิทยาทานให้ฟังหน่อยได้ไหมครับของหลวงปู่สด
สัมมาอรหังสัมมาอรหัง
โอเค
แค่นี้เลย
นั่นแหละประมาณนั้นจริงๆเพราะว่าเขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์
ประมาณนี้เลย อันนี้เสริมด้วยเหรอ
เสริมเสน่ห์หลวงปู่สด
อ๋อชื่อคาถาอะไรครับแม่อันนี้จะ
ของหลวงปู่สดนึกออกอยู่
อ๋อเขาก็จะมี
โอเค
ไปสายนี้ก็
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวคุณผู้ชมไปหาดูนะคะ
ลองไปหาดู ของหลวงปู่สดนะ
ต่อมาคุณแม่ดวงคุณแม่ปีนี้ให้ระวังในเรื่องของ ปลายปีนี้นะปลายปีนี้จนไปถึงปีหน้าต้นปีหน้าเนี่ย
ครับ อืม
ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
อืม
อะไรนะ
มีเรื่องให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุห้ามเดินทางไกลนะคะปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้าปลายปีประมาณพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ย4
อืม
เดือนนี้ให้ระวังในเรื่องอุบัติเหตุเยอะๆนะแม่นะ
อืม
เหรอ
ใช่ค่ะแม่ จะมีไปไหนไหม
มีโครงการไปไหนไหมครับแม่ไกลๆไปวัด
ไปวัด
ไปวัดไม่เป็นไรการแสวงบุญ
วัดต่างจังหวัดเหรอแม่หรือวัดแถวบ้าน
ก็อยากจะไปขอปู่พญานาคที่คำชะโนดอยู่อ่ะทำไม
อ๋อ
ซ้ายคือแ
อยากจะไปขอโชคขอลาภไง
ม่ขอด้านอื่นเลยถ้าลาภลอยแม่ไม่ต้องขอเยอะ
อืม
แม่ได้มาไม่คุ้มเสียอันนี้หนูบอกเลยนะ
ไม่คุ้มค่าเครื่องเลยเหรอ
ใช่แต่ถ้าแม่ขอด้านอื่นจะดีกว่า แม่อยู่คนเดียวแม่อยู่กับลูกนะคะเหมาะมากเลยในการแบบหาอาชีพเสริมค้าขาย
อืม อืม
หรือทำการเกษตรที่แบบลองฉีดงามดู
อืม
ยางราคาถูกก็จริงแต่ว่าถ้าเราได้ผลผลิตเยอะมันก็ดีกับเราคุณดินถูกไหม
อืม อ่าถูกถูกถูก
หรือแบบจะไปเสริมแบบในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะเพราะร่างกายก็ไม่ได้ว่าแข็งแรงแบบ
อืม
100% คุณแม่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเสริมในด้านนี้ได้แต่โชคลาภไม่ต้องเสริมเลยเพราะแม่เนี่ยมี
อืม
แล้ว
เสน่ห์อยู่แล้วนะแม่ดี
เจ้าที่เจ้าทางก็ขอไม่ได้เหรอ
ขอได้แม่แต่ขอในเรื่องอื่นมากกว่าหนูไม่แนะนำให้ขอลาภลอยเลยนะคะ
ให้ขอโชคลาภ อืม
ถ้ามันจะมามันจะมาด้วยตัวของแม่เองแต่ถ้าแม่จะขอโชคลาภจริงๆเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เลยมันได้น้อยมากคุณแม่ลองคิดดูนะค่อนชีวิตของคุณแม่เนี่ยถูกหวย บ้างหรือไม่ถูกหวยมากกว่าเงินซื้อหรือไม่ลองคิดดูมันไม่คุ้มเสียมันได้ไม่คุ้มเสีย
อืม
หนูก็เลยแบบ
ซื้อเป็นหมื่นถูก2,000
นั่นน่ะสิแม่ <laughs> ซื้อเป็นหมื่นนะครับผมเชื่อว่า
นี่แหละ วันนี้แสดงว่าเสียง
หลายคน ลงทุนอย่างแม่เลยผมนั้นหลักเนี้ยผมเห็นแล้วลงทุนห่ลักหมื่นแล้วได้น้อย
ใช
ก็เลยมาดูรายการโทรทัศน์ว่าคู่ไอ้งามหนึ่งงามสองก็เห็นแม่หมอบอกว่าใครซื้อชุดโปรจะดูไอ้นี่ให้
อืม ครับ ได้ครับ
เนี่ยดูให้เนี่ย
ดูดวงให้
นี่ไงดูให้แต่ก็ยังว่านะคุณแม่ว่าดวงมันไม่มาทางนี้อะคุณแม่ แต่เรา
นี่จะได้ไม่หลงทางเดินไง
โอ้ดีเลยครับ
ว่าไม่มีเราก็จะได้ไม่ซื้อ
ถูกต้อง
ดีครับคุณแม่
แล้วไง
ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นความเชื่อนะแม่นะถ้าแม่ซื้อด้วยความสบายใจอ่ะอยากซื้อหนูไม่ติดซื้อได้
อืม อืม อืม
เราซื้อน้อยๆเพื่อไว้ลุ้นนะคะแต่ถ้าซื้อแบบจะเอารวยอ่ะหนูไม่แนะนำให้ซื้อนะเพราะหนูก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันที่ชอบด้านนี้เราจะซื้อแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพราะเรา
เออแม่ อืม ครับ
แม่หมอหนูถามหน่อยว่า
ค่ะ
แล้วกิ๊กที่อายุน้อยฝ่าซื้อได้ไหมมีโชคไหม
อ่าเนี่ยค่อยแม่ถ้าคุณแม่คุยกันตรงๆตรงนี้เราก็จะคุยเรื่องนี้กัน
โอ้ยเห็นไหม บอกตรงๆเลยคุณแม่บอกตรงๆเลยเนี่ยหนู
<laughs> เออ
ซื้อเขาเกิดวันที่เท่าไหร่แม่
แม่มีวันเกิดเขาไหมครับ จะได้ดู
เขาเกิดรู้แต่ว่าเขาเกิดวันจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์โอเควันจันทร์โอเคเลยได้ซื้อได้
เอาเสียงโชคได้เลยเหรอ
กว่าแม่2 ปี 56นับเดี๋ยวนับแป๊บหนึ่งนะแม่นะเดี๋ยวใจเย็นนะแม่นะแหม
อืม รู้
ดู
แค่วันจันทร์ได้เลยเหรอ
ได้คุณดิน
เดี๋ยวแบบดูให้นะครับแม่คือถ้าเราซื้อแล้ว เราอาจจะไม่รุ่งด้านนี้แต่ไม่ใช่ไปบอกเขาซื้อหนักนะแม่เดี๋ยวก็หนักไป
ใช่ค่ะ
<laughs> เอา ลองติดมือสักใบสองใบอย่างงี้แม่
2 ปีก็อายุ56เนาะแม่เนาะ56ใช่ไหม
ใช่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 ไหมครับอายุเท่านี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าใช่
จ้ะจ้ะ
โอเคซื้อเลยปีนี้ดวงเขามีนะวันจันทร์อ่ะ
ดวงเข้ามาเหรอ
ใช่
อ่า
รู้ไหมเขาเกิดปีนักษัตรอะไรชวดฉลูขานเถาะมะโรง
เออแม่รู้ไหมครับ
ปีมะเมียปีมะเมีย
มะเสง มะมียาธาตุไฟ
ยังไง
ระวังเขาเข้ามานะแม่ถ้าเราขาดทุนเราอย่าไปคบต่อหลอกเขาได้หลอก
เดี๋ยวคุณอย่าใช้คำว่าหลอกเขาได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้เขา support เราได้
<laughs> เอ อ
แต่แบบถ้าสมมุติว่าเราแบบ ต้องไปเปลืองเงินเปลืองทองแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบเหนื่อยมากเลยกับการดูแลหนึ่งชีวิตที่เพิ่มเข้ามาหมด
หมดกับเขาไปเยอะอะไร
ไม่ต้องไปดูแลเยอะเพราะเขาเป็นธาตุไฟ
เออ
ธาตุไฟแม่เกิดปีมะเส็งก็ไฟเหมือนกัน
เอาไฟกับไฟ
ไฟกับไฟนะคะ
อืม
คุยกันได้
เราร้อนนี่
แต่มันเร่าร้อน
นี่
นะคะ
มานะครับ
มันไม่ดีเท่าไหร่
อืมถ้าเขาเรียกว่าคบกันแล้วมันไม่ส่งเสริมกัน
คบกัน อ่ะเป็นบริวารแบบเนี้ยได้ไม่ต้องเป็นคู่ชีวิตอ่ะ
อืม
ส่งเสริมกันคุยกันได้เป็นกุ๊กเป็นกั๊กเป็นกิ๊กได้ไม่ติดนะคะแต่ถ้าจะเอามาคู่ชีวิตมาอยู่บ้านอะแม่ห้ามเลยนะหนูห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามเอามาอยู่ที่บ้าน
เป็นเพื่อนเป็นอะไรงี้ก็ได้นะแม่ผมว่า เออ เหรอ ห้ามอยู่บ้านเดียวกัน
แม่จะเหนื่อยมากกว่าเดิมต้องอยู่คนละ
อยู่บ้านคนละหลังได้ไหมล่ะ
ดีมาก
อ่า
อยู่คนละที่ได้เลยอยู่คนละที่ได้นะคะทำธุรกิจคนละอย่างได้
ครับ อืม
แต่ถ้าแบบมาอยู่ด้วยกันจะมาทำธุรกิจเดียวกันไม่ได้ไม่รุ่งนะคะแม่
เขาเรียกว่า ถ้าจะมาอยู่กันเป็นถ้าภาษาที่ก็เรียกคู่ผัวเมียแบบเป็นทางการเลยอะไม่ดีไม่ดีแม่
ไม่รุ่งไม่รุ่งไม่รุ่ง เนี่ยถ้าแม่บอกหนูตรงๆอ่ะหนูก็ได้พูดตรงๆไปเลยหนูแบบ
นี่ คุยกันยาว
พยายามแบบอ้อมทีละนิดทีละนิดเพราะหนูไม่กล้าพูดแบบกลัวว่าแบบเราทายจากตำราแล้วแบบมันไม่จริงเดี๋ยวคนจะหาว่าเรา
อืม อ่า อ่า อ่าแต่คุณพี่เขาพอจะมีดวงใช่ไหมผมถามให้เลย
ถูกไหม มี
พอจะมีดวงเรื่องนี้อยู่
นี่แหละหนูถึงบอกว่าเรื่องเสน่ห์เนี่ยสำคัญมันมีจริงๆคุณแม่
อืมแต่คุณแม่ก็มีเสน่ห์นะแบบว่าเป็นสายแต่ก็ต้องดูดีๆคบกันก็ดูดีๆนะฮะเอาให้เกื้อกูลกันไว้ก่อน
ค่ะ ใช
นะครับ
่
มีคนมาชอบเยอะ
นั่นไง่
นี
ว่าฟังเสียงเป็นคนมีเสน่ห์คนสวยอะคุณแม่เนี่ย
ใช่
อ้าวแล้วคนเก่าที่เลิกลากันไปที่มีลูกกับเขาอ่ะมันใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ดวงคุณแม่นะคะ
อืม
ดวงคุณแม่เป็นดวงที่บริหารเสน่ห์
อืม
ถ้าให้อยู่กินฉันสามีภรรยาเนี่ยแม่อยู่กับใครเนี่ยไม่ได้นานหรอกจะต้องเลิกจะต้องลากันเพราะแม่ต้องเป็นช้างเท้าหน้าเสมอเลยเวลาการใช้ชีวิตคู่
อ๋อ อื ม
จะต้องมีอัน
โอ้ยแม่หมอเหนื่อยเหนื่อย
เนาะ
ตอนมีใช่ไหมครับคุณแม่เหนื่อย
เหนื่อย
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม่ต้องอยู่คนเดียวแบบมีกิ๊กได้มีคนคุย
อยู่เป็นเพื่อนคุย อ่า
หาไปเลยแม่เรายังสาวยังสวยเรายังมีคนชอบเยอะคุณดิน
แน่นอน
ไม่ต้องไปกลัวเราเขาเรียกว่ามันเป็นแบบความสบายใจ
อืม
แต่ให้อยู่ในพื้นฐานของขอบเขตของศีลธรรม
ร่องรอยของศีลธรรม
ใช่
อ่า
ถ้าเราก้าวผ่านผิดศีลไปเมื่อไหร่เนี่ยดวงเราจากที่ไม่ตกต่ำตกต่ำกว่าเดิม
อืม
ชีวิตเรามีความสุขก็จริงนะคะแต่
ครับ
กรรมเนี้ยค่ะวิบากกรรมเนี่ยมันจะตกไปถึงชั้นลูกชั้นหลาน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนูบอกในฐานะที่หนูเป็นแม่หมอนะแม่นะเป็นการเตือนเป็นการบอกการใช้ชีวิตนะคะ
อืม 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 อืม
คุยได้พูดได้ มีปัญหาปรึกษากันได้เพื่อคบกันเพื่อความสบายใจ
อืม อืม
แต่ถ้าบุคคลนั้นเขามีเมียเมื่อไหร่
อืม
เขามีครอบครัวเมื่อไหร่
อืม
อย่าเอาตัวเองเนี่ยไปหาศีลข้อ3 ชีวิตเนี่ยมันจะวิบัติ
อืม
แล้วคนโสดได้ไหมอ่ะ
ได้ไม่ติดเลย
ได้ ต่างได้แม่ยืนยัน
โสดเนี่ยไม่ติดเลยแม่จัดเลย
เฮ้ยอย่าคุณอย่าใช้คำว่าจัดเลยแม่ก็
คุยเลย
แม่ใจร้อนกันจริงๆเลยคนพวกนี้
ใช่
นะ
ไม่ใช่คุณนินเขาหมายถึงว่าแบบเราเปิดใจได้เลยไงนึกออกไหมแบบ คุยได้เลยไม่ต้องกลัว
อย่าบอก อย่าบอกว่าคุณแม่ไปเล็งใครไว้เพิ่มปะเนี่ยฟังเสียงหัวเราะนี่
ชะ คุณแม่เราสวยเราไม่ต้องกลัว
<laughs>
เราเป็นคนสวย
ไม่จะไปเอาก็ทำไมอะผัวเขา
เอ
ดีม
อ
ลูกเขาสิไป
าก
ใช่นะแม่
เอาทำไมผัวเขาเดี๋ยวเมียก็มายิงกระบาลเรา
ถูกนะไปสร้างความทุกข์ให้คนอื่นอีกเอาเป็นเจอโสดโสดกับโสดนะก็ไม่มีปัญหาคุณแม่
ถูกต้อง ใช่
เหรอ
นะ ครับ
ใช่ค่ะแม่
นะเรา
ไม่ต้องกลัวยังหาได้อีกแม่
นะครับคุณแม่มีคำถามเรื่องอื่นไหมเรื่องความถือว่านี่คือเป็นเรื่องความรักละกันความรักไปแล้วโชคลาภอาจจะไม่ค่อยมี
ความรัก สุขภาพบอกแล้ว
แต่ของกิ๊กมีนะแต่ของกิ๊กมีโชคลาภอยู่ <laughs> นะครับแม่มีคำถามอื่นอีกไหมแม่เอาแบบเคลียร์สบายใจเลยครับมีไหมครับ
ลูกอ่ะ
เออ
จะหวังพึ่งได้ไหม
ลูกเกิดวันอะไรบ้างคะ
ส่งเขาเรียนหมดไปเยอะแล้วอ่ะ
เกิดวันอะไรบ้างครับแม่มีกี่คน
มี2 คนวันอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งคน อีกคนหนึ่งอะครับ
วันอาทิตย์ทั้งคู่เลย
โอ้อาทิตย์ทั้งคู่เลย
ถ้าอยู่บ้านเดียวกันอะ มีอันที่ต้องแบบต้องขัดใจกันอยู่แล้ว ลูกเนี่ยถามว่าพึ่งได้ไหมพึ่งได้เป็นแค่บริวาร แต่แม่ชนะทุกอย่างเลย
คือยังไงล่ะ
คือ เขาจะเชื่อฟังแม่นะ
อ๋อ
ถ้าแม่พูดเสร็จเด็ดขาดแล้วเนี่ยทุกอย่างก็คล้อยตามหมดเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้แม่มีเวลาพร่ำสอนเขาให้เขาอยู่ในกฎ
อืม อืม
ในเกณฑ์ในขอบในเขตนะคะ
อืม
สิ่งไหนที่แม่รู้สึกว่าต้องให้ความกตัญญูต่อแม่นะลูกนะต้องบอกต้องกล่าวต้องเตือนนะคะวันเนี่ยดวงชะตาวันมันไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่แต่ดีหน่อยที่แม่เนี่ยเป็นคนที่ดวงแข็งกว่า
อ่า
เขาคนขี้งอนอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละไม่ต้องซอฟเขาหน่อย
อืมอืม
เขาเป็นคนคือ วัยรุ่นสมัยเนี้ยแม่เหมือนหนูเนี่ยถ้าแม่พูดอะไรหนูจะไม่คุยเลยนะหนูจะแบบงอนเลยนะงอนไปก่อน
อืม อืม อ่า งั้นเรื่องคำพูดก็ต้องระวังงี้ใช่ไหม
คือยิงในตัวเองก่อนใช่ ยิงในตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นแล้วแบบแม่ต้องใช้น้ำเย็นเข้ามาลูบเขาเหมือนแม่หนูนะถ้าแม่หนูพูดแบบวันนี้แต่งตัวไม่สวยนะหนูจะงอนมากเลยนะแม่อันนี้หนูพูดจากใจจริงเลยคุณดิน
เข้ารูปอ่า อืม
ไม่คุยแล้ววันนี้คือจะไม่คุยแล้ว
ไม่คุยแล้ว
แต่พอเวลาผ่านไปแม่จะโทรมาแบบชุดนี้ส่งมาชุดนี้สวยนะ
อ่า
ซื้อไหมดีเหมือนเดิม
ง่ายนะเธอเนี่ย
เนี่ย ไม่ใช่คือเราเป็นคนที่แบบที่เราถามอะเราอยากได้คำตอบที่ให้เหมือนเรานึกออกไหมคุณดินสบายใจแต่ถ้ามันขัดขวางกันเมื่อไหร่ครับรู้สึกว่าแบบไม่เอาไม่น่าถามเลยอะไรแบบเนี้ยื
เออ สบายใจ อืม อืมอืมอ ม
อันนี้คือลักษณะที่ใส่ลูกนะคุณแม่ลูกคุณแม่ก็เหมือนกัน
ใช่ใช่ต้องตามใจเขาทุกอย่าง
อืม
แต่เราต้องมีขอบเขตให้ลูก
อืมอืม
ถ้าอันไหนที่ได้ก็คือได้
อืม
อันไหนคือไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะต่อให้เขางอนแต่เราต้องบอกเขาด้วยเหตุและผลที่ไม่ได้เพราะอะไร
อืม
ที่ได้เพราะอะไร
ครับ
ทำยังไงถึงได้ทำยังไงแบบทำยังไงยังไงก็ไม่ได้ไม่ต้องบอกลูกให้ขอบเขตที่สำคัญแม่ต้องปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างด้วยสำคัญมากอย่าให้เป็นเอฟเฟกต์มาลูกมาย้อนกลับเนี่ยไม่ได้
อืม อ๋อทีแม่ยังทำได้เลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
อันนี้สำคัญเลยใช่ มันย้อนกลับไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติตัวให้ลูกเนี่ยมีความเกรงดวงแข็งอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลยลูกพึ่งได้แน่แต่ก็ขี้งอนขี้ต้องง้อเขาหน่อยอ่ะแม่
อืม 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 ครับก็ต้องระวังเรื่องคำพูดอะไรกันคำพูดคำจากันเนี่ย
บริวารเยอะไหมแม่
สองคน
หมายถึงบริวารอะเพื่อนเพื่อน
ลูกน้องอะไรงี้เหรอ อ๋อเพื่อน
เพื่อนพ้องน้องพี่อะเยอะไหมสมาคมเยอะไหม
ของคุณแม่ครับ
อยู่แต่ก็พึ่ง่เขาไม่ได้หรอก
ใช ใช
อ๋อ
่ โอ้ยแม่นี่เป็นแบบประมาณที่แบบมาหาฉันเลยมาหาฉันเลยใช่
friendly friendly
มาหาฉันเลยวันนี้นะ
แต่เขามาพึ่งได้แต่ที่จะไปพึ่ง
ใช่
อีก
ถูก
เขาน่ะ
แล้ว
ต้อง
ยาก
อืมอืม
ใช่แม่เป็นคนที่แบบใจถึงพึ่งได้มาก
อืม
มาสิมากินข้าวบ้านฉันเลยนะมาสิวันนี้ไปร้านอาหารไหนดีมาเลยนะไปกันไหมแต่เวลาแม่ไม่สบายปวดหัวนิดหน่อยซื้อยาพาราเนี่ยเพื่อนไม่หันมองเลยนะไม่มีใครมาซื้อให้หรอก
นะ อืม ต้องดูแลตัวเอง
ต้องดูแลตัวเองนะคะเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากแม่เพื่อนมีเยอะก็จริงเลือกคัดสรรคนนิดนึง
อืม
ก็เวลามีอะไรก็แจกเขาหมดให้เขาหมด
นี่ไง
นี่เดี๋ยวหนูจะไประยอง
ไปหาแม่
ไปหาแม่ระยองแล้วเนี่ย
โนโต
เนาะ
เป็นคนใจถึงเป็นคนใจถึงนี่เอง
แม่ปลูกยางอย่างเดียวเหรอคะที่บ้าน
ค่ะ
มียางพาราอย่างเดียวเหรอคะ
มีอย่างอื่นไหมครับ
ก็มีลงทุเรียนไว้นิดหน่อยไว้เผื่อกิน
อ๋อ
อืม
ลองมีรถทุเรียนอยู่ไม่กี่ต้นหรอกแล้วก็ลองกองหน่อยนึงก็ปลูกพืชที่ว่าเขามีอะไรกินกันเราก็มี
อืม อ่
อื
ไม่ต้องซื้อเขาอ่ะ
า
ม
ก็ปลูกไว้กินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณแม่แล้วก็
ใช่
เหลือก็ขายอะไรตามภาษาแต่หลักๆก็เป็นยางพารา
ใช่หนูป้านหนูก็ปลูกยางพาราเหมือนกัน
ใช่ใช่
นี่สาวสวนยางนี่จัดไปนะครับคุณแม่ยังไงก็อย่าลืมใช้งามของเราด้วยนะ
ใช่ใช้เลยแม่
ใช่ใช่เดี๋ยวใช้ดีแล้วจะโทรไปหา
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับคุณแม่
รีบโทรมาเลยนะคะขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณนะครับคุณแม่อ่ะหมดแล้วหมดหรือยังครับคุณแม่คำถาม
หมดแล้วค่ะ
โอ้โห
สบายใจไหมเนี่ยสบายใจไหมคะ
หรือหนักใจกว่าเดิม
<laughs> ชอบใจตรงที่ว่ามีกิ๊กให้อ่อนกว่า
จะใช่ไงเรื่องนี้เรื่องสำคัญผมว่าเนี่ยเรื่องอื่นเรื่องรองนะครับคุณแม่ยังไงก็ลองไปปรับใช้นะครับคุณแม่
และกิ๊กก็มีโชคลาภด้วย
ใช่นั่นสิแล้วก็ต้องพึ่งเขาสักนิดนึงนะครับคุณแม่แต่อย่าซื้อกันเยอะนะไม่ใช่เขาบอกเขามีโชคไปบอกเขาลงหนักนะแม่นะ
อืม เดี๋ยวแม่ไม่ได้เงินทุนคืนนะ
เดี๋ยวถามแม่หมอหน่อยไฝเขามีอยู่ตรงราวนมอ่ะ
ซื้อชื่อเขา
ดีไหม
ดีไหม
ไฟของกิ๊กเหรอคะแม่หรือว่าไฟของแม่
จ้ะ
ของกิ้งนะของกิ้งนะเรียกกันตรงๆเลย
จ้ะจ้ะ
อยู่ราวนมด้านไหนแม่
ไม่ค่อยดีไม่ดีราวนมไม่ค่อยดี
ฝั่งไหนก็ได้ก็ถือว่าไม่ดีทั้งคู่
ใช่ถ้าราวนมตรงนี้เนาะไม่ดี
อ๋อถือว่าไม่ดี
ค่ะ
อย่างนี้คือยังไงจี้ออก
ปิดเอาก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่า
เอาปิดเอาก็ได้คุณแม่
อย่ายึดติดเยอะแม่เรื่องไฟอะไม่ต้องยึดติดเยอะหรอก
แหมเรื่องไฟมีตรงนั้นที่เดียวเหรอครับคุณแม่ <laughs> โทษทีครับคุณแม่
โอ้ย
<laughs> เราเล่นนะไม่ต้องบอกก็ได้เราเล่น เนี่ยผมก็ละลาบละล้วงมาแล้วเริ่มคุยกันละมันนะอันนี้นะครับคุณแม่อ่ะวันนี้ยังไงก็ขอบคุณคุณแม่มากนะครับที่
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวซื้อแบตมาแล้วเดี๋ยวฉีดยางออกแล้วนะ
ได้
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวจะโทรไปบอก
เลย ขอบคุณมากครับคุณแม่
ยินดีค่ะ
นะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับใช้ชีวิตไม่ประมาทขอให้ถูกหวยด้วยละกันยังไงก็ขอให้สักแมตช์หนึ่งนะซื้อน้อยแต่ได้เยอะ
ค่ะ ขอให้ได้กำไรจากการถูกหวยดีกว่า
สาธุสาธุสาธุ
ถูกต้องขอให้ได้กำไรด้วยกำไรจากการค้าขายนี่ด้วยนะฮะนะครับอ่ะวัน
ค่ะ
สาธุ
นี้ผมกับแม่ ขอบคุณครับแม่หมอกล้วยกับผมจะขอว่างก่อนนะแม่นะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยแม่คนนี้ เรียกว่าสาวใหญ่
เดี๋ยวขอพักไปดื่มน้ำแป๊บนึง
ได้
เลือดกำลังจะไหล
เนี่ยฟังเรื่องนี้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะคุณผู้ชม
กระชุ่มกระชวยเนาะเจนครับ คู่หูคู่งาม